สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD บอลไทย คลิปนี้เรามาพูดถึงเกมการแข่งขันในสู่บอลอาเซียนคัพ 2024 ในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งแข่งขันกันไปเมื่อวานนี้ และเป็นทัพช้างศึกที่พลาดท่าให้กับทางด้านของทัพปีนอยไป แต่ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องในคลิปเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาพูดถึงเกมเมื่อวานสำหรับศึกอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก เป็นเกมที่ทีมชาติไทยนั้นต้องบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์แข่งขันกันที่สนามริซาลเมโมเรียลสเตเดียมที่กรุงมะนิลา ซึ่งหลายคนคงทราบกันแล้วว่าสนามแห่งนี้นั้นพื้นหญ้าเป็นสนามหญ้าเทียม ซึ่งเหล่าแฟนบอลชาวไทยรวมถึงตัวของนักเตะเองนั้นก็จะดูกังวลเล็กน้อย จากการให้สัมภาษณ์ต่างๆนานาตามหน้าสื่อ ที่ว่าเราคงจะได้เสพเนื้อหากันก่อนเกมไปแล้ว ซึ่งตัวนักเตะเองก็ได้ซ้อมและพยายามปรับตัวกันจากการซ้อมไปที่เรียบร้อย มาถึงเกมการแข่งขัน วันนี้เจ้าบ้านฟิลิปปินส์ที่ต้องการจะสร้างประวัติศาสตร์ เข้าชิงในรายการอาเซียนคัพเป็นหนแรกของพวกเขา จัดเสร็จผู้เล่นตัวจริงเต็มสูบ โดยมาในระบบ 4-3-3 แผนเก่งของพวกเขา ประตูใช้เป็นเคเมราดเซนเตอร์แบ็กใช้ลีนาเลสจับคู่กับอูกวิก แบ็กซ้ายเป็นเคมเตอร์ แบ็กขวาเป็นพอลทาปินัส มิดฟิลด์3คนใช้เป็นเก็กโคเนนซาโดเรเยส และซิโกไบลี่ หน้า 3 คนใช้รูบิโก โมนิส และคิสเซนเซนยืนหน้าตัวเป้า ส่วนทีมชาติไทยนั้นยังคงยึดวิธีการ rotation บางตำแหน่งเช่นเดียวกับในรอบแบ่งกลุ่ม โดยประตูกลับมาใช้ปริวัติคำไหมยืนเฝ้าเสาคู่เซนเตอร์ยังยึดโจทายเข็มดีปักหลักเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคู่หูมาใช้เป็นสิงคามพรมสุภะแบ็คขวาเปลี่ยนมาใช้เป็นสุพนันบุรีรัตน์แบ็คซ้ายกลับมาใช้ทิศธรอักษรศรีมิดฟิลด์3คนใช้เป็นวิเทพป้อมพันธ์เพดลฉับรัศมีและอัครพงษ์ผู้วิเศษ ที่โชว์ฟอร์มได้ดีในนัดเจอกับกัมพูชายืนต่อ มาดูที่หน้า 3 คนยังคงยึดพระสิกุซับซันสุภรัตน์เหมือนตา และสุภโชคสารชาติ comeback กลับมายืนเสร็จผู้เล่นตัวจริงให้กับทัพช้างศึกอีกครั้งหนึ่งในรอบครึ่งปี หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บไปนาน โดยเริ่มมาในครึ่งเวลาแรกนั้นทีมชาติไทยชัดเจนเลยว่าปรับตัวกับสภาพสนามไม่ได้ จ่ายบอลการขาดกันเกิน ต่อบอลขึ้นหน้าแทบไม่ได้ทำเกมรุกเข้าทำใส่ฟิลิปปินส์แทบไม่ได้เลยกลับกลายเป็นฝั่งของฟิลิปปินส์ที่เป็นฝ่ายครองบอลได้ดีกว่า และพวกเขานั้นทำการบ้านมาค่อนข้างดี พวกเขาเห็นว่าเรานั้นในรอบแบ่งกลุ่มมักจะเสียประตูจากการที่ประกบตัวห่าง และปล่อยให้ได้ใช้เวลาในการเล็งในการยิงค่อนข้างง่าย พวกเขาก็จะพยายามหาจังหวะส่องไกลยิง โดยเฉพาะจากจังหวะของเรเยส แต่ลูกนี้นั้นโดนเซฟไว้ได้ก่อน ส่วนไทยเองก็มีจังหวะโต้กลับบ้าง ก็มีจังหวะสวนกลับเข้าทำกันสวยจนบอลมาถึงสุภโชคสารชาติ ได้จบแต่ว่าวางเท้านั้นยิงไม่ค่อยดีและออกหลังไป และจังหวะที่อัครพงษ์นั้นได้เล่นลูกเก่งของเจ้าตัวสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษและได้โหม่ง แต่น่าเสียดายนั้นทีวืดไปเข้ามือผู้รักษาประตูของฟิลิปปินส์แต่พอไทยเรานั้นทำไม่ได้ก็โดนลงโทษ ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดิมๆที่เราเสียประตูในรอบแบ่งกลุ่มจังหวะประกบกันห่างไม่ยอมเข้าบอลกดดันของกองหลังไทยเรา และกลายเป็นซาโดเรเยสที่ซัดด้วยซ้ายค่าถนัดเข้าไปแบบสุดสวยส่งฟิลิปปินส์ขึ้นนำ1-0 นี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารในเกมป้องกันของกองหลัง ซึ่งมันก็เป็นเหตุมาจากที่ทัวร์นาเมนต์นี้ เราเปลี่ยนแผงกองหลังทุกนัด เลยทำให้จังหวะการเข้าบอลมันมีความกักกัน ไอ้นี่เข้าบอล ไอ้นั่นไม่เข้าบอล ไอ้นี่ไม่เข้าบอล ไอ้นั่นก็ไม่เข้าบอล จนกลายเป็นเปิดช่องให้เขาส่อง จนทำให้เราเสียประตูในลักษณะนี้ตลอด ต้องดูว่าโค้ชอิชินั้นจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ต่อจากนี้อย่างไร แต่ไอ้ลูกที่ฟิลิปปินส์ยิงเข้ามันดันเป็นจังหวะปัญหาอย่างหนึ่ง เพราะจากจุดเริ่มต้น play นี้นั้นโมนิสเหมือนจะยืนเหลื่อมในตำแหน่งล้ำหน้าอยู่ แต่โอแม่เจ้าเว้ย VAR นี่มันดันเสียในจังหวะสำคัญแบบนี้ซะงั้น กลายเป็นว่าเช็คจังหวะนี้ไม่ได้ มันเลยไม่รู้ว่ามันล้ำหรือว่าไม่ล้ำ โอเคแหละ มันอาจจะไม่ล้ำก็ได้ เพราะกล้องถ่ายทอดสดกับกล้อง VR นั้นมันคนละมุมกล้องกัน มันไม่ได้ขนานกัน มันเลยดูยาก แต่ถ้ามันมีการดู VR มันจะได้เคลียร์ไปเลยไม่มีข้อครหา คราวนี้ AFF ต้องทำเป็นการบ้านในครั้งต่อไปแล้วว่า บางทีในห้อง control room มันควรจะอยู่ประเทศเดียวกันกับสนามแข่งไหม เพื่อที่จะไม่ทำให้ในการส่งสัญญาณภาพและเสียงนั้นมันไม่ delay และเกิดปัญหาเช่นเดียวกับที่เป็นปัญหาอยู่ในแมตช์ก่อนหน้า บอลแข่งที่ฟิลิปปินส์เป็นเกาะอยู่ฝั่งนู้น ห้อง control room อยู่ฝั่งนี้ที่ประเทศมาเลเซีย สัญญาณภาพมันจะเสถียรได้อย่างไรจะบ้าตาย มันเลยกลายเป็นว่าก็เลยต้องยกผลประโยชน์ให้กับเจ้าบ้านไป ก็ขึ้นนำไปก่อน 1-0 คราวนี้ก็เป็นฟิลิปปินส์คึกเลย ของบอลเกมอยู่พักใหญ่ๆ จนไทยนั้นแทบไม่เจอบอล จนไทยมาได้ key point สำคัญเลย ซึ่งเป็นจังหวะเตะมุมของฟิลิปปินส์ที่ทางด้านของ ไทยนั้นเคลียร์มา แล้วได้บอลจังหวะโต้กลับ คู่พี่น้องเช็คแบงค์ได้ประสานงานกันก่อนจะจ่ายบอลให้กับทางด้านของพาริกุสซับซันที่เติมมาทางฝั่งซ้ายก่อนปาดไปให้กับสุพรรณบุรีรัตน์วิ่งเข้ามาซัดเข้าไป นี่เป็นประตูที่2ในนามทีมชาติแถมยังยิงฟิลิปปินส์ในรายการนี้ทั้ง2ลูกเลยคราวที่แล้วก็ยิงคราวนี้ก็ยิงส่งให้ไทยนั้นตีเสมอ 1-1 ซึ่งในครึ่งเวลาแรกนั้น stat เป็นฟิลิปปินส์ที่ดีกว่าเล็กน้อย ทั้งการครองบอลที่มากกว่านิดหน่อย 51-49% โอกาสยิงเขาก็มากกว่าที่ 4-3 ครั้ง ทำให้ครึ่งเวลาหลังนั้นโค้ชอิชิตัดสินใจแก้เกมเอาลูกโซนิโคลัสมิเคลสันลงมายืนแบ็กซ้ายแทนที่ทออักษรศรีที่ในเกมนัดนี้นั้นทำเกมรุกไม่ได้ จนทางด้านของสุภโชคสารชาตินั้นต้องลงมาล้วงบอลต่ำเพื่อสร้างความหวือหวาในเกมรุกมากขึ้น และมันทำให้เกมในครึ่งเวลาหลังของไทยนั้นดีแบบทันตาเห็น และได้โอกาสทองจากจังหวะที่ฟิลิปปินส์นั้นเข้าทำกันพลาด สุพนัทฉกบอลไปได้ แต่เจ้าตัวนั้นยิงไปชนคานแบบน่าเสียดาย และมีจังหวะที่อัครพงษ์นั้นได้ช้าก็พลาดไปอีก แต่จังหวะที่ผมคิดว่าเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดในเกมนัดนี้ คือจังหวะที่สุรัตน์เหมือนตานั้นมีอาการบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป ซึ่งหลังจากนั้นกลายเป็นว่าเกมของไทยที่บุกใส่ปีนอยในช่วงต้นครึ่งหลังแบบดุดันนั้น มันหายไปเลย และกลายเป็นบอลตื้อๆไปเลยแบบพัดใหญ่ๆ จนกว่าจะจับทางได้นั้นก็มีโอกาสทองที่ได้โอกาสยิงจากจังหวะอัครพงษ์ผู้วิเศษยิงไปติดเซฟแล้วบอลมาเข้าทางวอชิตได้ยิงซ้ำแต่บอลออกไปแบบเหลือเชื่อ และมีจังหวะที่เพียดลนั้นยิงไปชนเสาอีกหนึ่งจังหวะ แต่พอเราทำไม่ได้และลงโทษเขาไม่ได้ก็ต้องโดนลงโทษ ไทยเสียฟรีคิกนาทีสุดท้ายก่อนที่ทางด้านของพอตาปินัสมงชงให้กับลินาเลสมงจ่อๆเข้าประตูไปแบบไม่เหลือส่งฟิลิปปินส์ชนะไทยครั้งแรกในรอบ 52 ปีได้สำเร็จ และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาที่เอาชนะทีมชาติไทยในรายการ AFF หนนี้ด้วย สกอร์ 2-1 แบบเจ็บช้ำ โดยสถิติในครึ่งเวลาหลังนั้นที่จริงแล้วไทยนั้นดูดีกว่าแบบชัดเจนเลย และเห็นได้ชัดเลยว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลนั้นไทยนั้นสูงถึง 70% ทางด้านของฟิลิปปินส์นั้นครองบอลได้เพียงแค่ 30% เท่านั้น แถมโอกาสยิงทางด้านของไทยนั้นมีมากถึง 12 ครั้ง ส่วนฟิลิปปินส์นั้นในครึ่งเวลาหลังมีโอกาสยิงเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น แต่เขานั้นใช้โอกาสคุ้มค่ามากลงโทษเราได้เลย ส่วนไทยกลับยิงนกตกปลาไปกันซะอย่างนั้น ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราก็ต้องเอากลับไปแก้ไขในเกมนัดต่อไปด้วย ซึ่งหลังจากจบเกมนี้นั้นโค้ชอิชิก็ได้กล่าวขอโทษแฟนบอลชาวไทย และกล่าวต่อว่ามันไม่มีอะไรง่ายสำหรับฟุตบอลอาเซียน เราจะนำข้อผิดพลาดที่เราเสียประตูมาวิเคราะห์ศึกษาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เสียประตูแบบนี้อีก และเชื่อมั่นว่าลูกทีมนั้นจะกลับมาได้ในเกมนัดที่ 2 ส่วนนักเตะหลายๆคนในเกมนี้ก็ถือว่าโชคดี ที่อาจจะมีบอบช้ำบ้าง ทั้งเจ้าแบงค์ที่ต้องเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งเวลาหลัง และโจทายเข็มดีที่วันนี้โดนอัดจนน่วม แถมเจ้าตัวนั้นมีแผลถลอกจากการเสียดสีกับพื้นหญ้าเทียม จนกลายเป็นหมูแดงที่เข่าไป ก็ต้องดูว่าเจ้าตัวนั้นจะฟื้นตัวทันพร้อมลุยในเกมนัดถัดไปหรือไม่ รวมถึงตัวที่ยังไม่ฟิตอย่างพี่เช็คที่วันนี้จังหวะ จากโคนเนี่ยชัดเจนเลยว่าสนิมยังเกาะอยู่ จากการล้าสนามไปนาน นัดที่ 2 ได้เล่นที่สนามหญ้าที่คุ้นเคย เขาก็น่าจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกับเบนเดวิสที่เกมนี้ไม่มีชื่อ ถ้าเกิดสถานการณ์หน้าสีหน้าขวานในเกมนัดหน้าก็อาจจะต้องลงมาเป็นตัวทีเด็ดอย่างแน่นอนท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์เอาใจช่วยทีมชาติไทยให้ comeback กลับมา เพื่อเข้าชิงให้ได้ในรายการนี้ ซึ่งเกมนัดที่ 2 นั้นจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์จะลงแข่งขันกันในวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม เวลา 20 นาฬิกา โดยจะลงแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี BG Sport AISPLAY และ True Sport 2 ถ้าเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ